Truck T V.
กลับมาในช่วงที่ สาม นะฮะเดี๋ยวนิวจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับรถเด่นในมือคนดังนะครับเดี๋ยวเราจะไปทราบกันว่าเหล่าเซเลบริตี้เหล่านี้นะครับเขามีรสนิยมในการเลือกใช้รถอย่างไรบ้างนะครับรวมไปถึงเราจะไปร่วมพูดคุยกันครับว่าเขามีความรักและความชื่นชอบในรถเขาอย่างไรในช่วง Meet My Truck ครับ
Meet My Truck.
ถ้าพูดถึงรถผูกพันนะครับ ผมบอกตรงนี้ได้เลยว่า ทุกคันนะครับเพราะว่ากว่าเราจะตัดสินใจในการเลือกนะครับแล้วก็ศึกษาข้อมูล แล้วก็ได้สัมผัสนะครับรถทุกคันที่มีอยู่เนี่ยถามว่ามีส่วนสำคัญสำหรับชีวิตไหม ผมว่ารถทุกคันที่ผมมีเนี่ยมีความสำคัญสำหรับชีวิตผมทั้งนั้นนะครับเป็นความผูกพัน ซึ่งเป็นความผูกพันเรื่องของ ในความรู้สึกนะครับว่ากว่าเราจะได้มาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยเราทำงานเนี่ย เหนื่อยไหมเหนื่อยนะครับทุ่มเทให้กับการทำงานแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมตั้งใจไว้แล้วก็เป็นของขวัญให้กับตัวผมเองก็คือว่า เมื่อเราทำงานอะไรก็ตามนะครับที่มันหนัก แล้วก็คิด เหนื่อยทุกสิ่งทุกอย่างต้องต่อสู้กับอุปสรรคนานานับประการเนี่ย ผมก็มีความรู้สึกว่าผมจะให้อะไรที่เป็นของขวัญกับตัวผมเองนะครับดังนั้นรถทุกคันที่ได้มามีที่มาที่ไปทั้งนั้นนะครับว่ามันเป็นของขวัญที่ผมตอบแทนให้กับ ความเหน็ดเหนื่อยของผมตลอดระยะเวลาหนึ่งปีทำให้ผมมีกำลังใจทำให้ผมมี หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ นั่นก็คือทุกคันครับที่ผมมีมีความผูกพันกับตัวผมทั้งหมดครับ ถ้าผมมีเวลาว่างนะครับถ้าผมมีเวลาว่างผมจะให้ความสำคัญกับการดูแลรักษารถนะครับไม่ว่าจะล้างรถเปิดเครื่องยนต์เช็คอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับพวกน้ำยาอะไรต่างๆมันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยหนึ่งได้พักผ่อนไปในตัวด้วยสองได้มีการเรียนรู้ รถแต่ละคันว่ามันมีส่วนใดบ้างที่สึกหรอไปหรือว่ามันมีส่วนใดบ้างที่พิเศษกว่า คันอื่นๆนะครับนั่นคือกิจกรรมที่ผมพยายามทำกับรถในการดูแลรักษารถดูดฝุ่นเป่าฝุ่นทุกอย่างที่อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับรถถ้าผมมีเวลานะครับว่างแล้วอยู่กับบ้านเนี่ยผมจะใช้เวลาส่วนพวกนี้เนี่ยในการดูแลรักษารถนั่นก็ถือเป็นกิจกรรมที่ผมทำร่วมกับรถของแต่ละคันที่ผมมีอยู่ครับ ในอดีตนะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับเมื่อผมอายุ ยี่สิบ กว่า สิ่งในสมัยนั้นเนี่ยรถสปอร์ตเท่านั้นที่จะตอบโจทย์เรานะครับพอเริ่มมี พอมีมาใช้มาได้สักพักหนึ่ง งานทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างรัดตัวเรานะครับวันเวลาผ่านไปเร็วอายุเราก็มากขึ้นทุกๆปีณปัจจุบัน รถที่ผม ถามว่าผมชอบมากที่สุดเนี่ย ต้องเป็นรถขนาด ไม่ใช่ขนาดเล็กไม่ใช่รถพวกรถสปอร์ตนะครับก็คงเป็นรถพวก เอส ยู วี ที่สามารถจะนั่งก็ได้ขับก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยปัจจุบันรถที่ผมชอบมากที่สุดก็เป็นรถประเภทขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแล้วก็มีขนาดไซส์ที่ก็ไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับดังที่ได้มีอยู่ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นรถในปัจจุบันนี้ถามว่ารถสปอร์ตมันไม่สามารถจะเป็นรถที่เราใช้ได้ทุกวันนะครับ แต่ เอส ยู วี ที่ผมได้เลือกมาเนี่ยเป็นรถที่สามารถที่ผมจะนั่งก็ได้ให้คนขับขับก็ได้ นั่นแหละครับเป็นรถที่ปัจจุบันเลือกใช้มากที่สุด แต่ที่เรียนไปตั้งแต่ต้นนะครับรถทุกรถทุกคันเนี่ย ถ้าถามว่าได้มาอย่างยากมันก็ยากครับสำหรับรถทุกๆคันเพราะว่าส่วนที่มีอยู่ก็เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะ เป็นรถ รถยุโรปนะครับแล้วก็ราคาก็พอสมควรเพราะฉะนั้นรถทุกคันที่ผมได้มาเนี่ย ถามว่ายากลำบากไหมตัวผมเองถ้าไม่ไม่ถึงกับ มันแพงมากจนเกินไปนะครับเราเองเราก็พยายามที่จะต้องเก็บนะครับแล้วก็หางานเข้ามาให้กับตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็ทำงานให้มากขึ้นเพื่อที่จะได้เป็นของขวัญที่ตั้งใจไว้ให้กับตัวเอง รถทั้งหมดที่ผมมีอยู่ก็อยู่ที่ประมาณสิบปัจจุบันสิบสามคันครับแต่ไม่ใช่เป็นรถเก่านะครับก็เป็นรถ ซื้อซื้อมาขายไปโดยตลอดถ้าเป็นรถอะไรที่ออกมาเป็นรุ่นใหม่ๆผมเองให้ความใส่ใจกับสิ่งพวกนี้ รถที่ผลิตขึ้นมาในในโลกนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยก็ดีเหมือนเหมือนกันหมดมันอยู่ที่ว่า ผู้ใช้จะเลือกอะไรที่เป็นคำตอบ ที่ให้กับตัวเราเองมากกว่า
และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สนามออฟโรดนะครับริมทะเลสาบเมืองทองธานีกับรถออฟโรดต่างแดนทั้งสามคันด้านหลังเลยครับพิเศษสุดเลยนะครับซึ่งเป็นรถที่ทำการตกแต่งจากประเทศลาวนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมได้อยู่กับเจ้าของสำนักแต่งนะครับซึ่งเป็นเพื่อนกับท่านผอดรประจินเอี่ยมลำเนาด้วยนะครับป๋าหุยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับป๋าวันนี้อากาศ
อากาศมันก็
นะก็ สบายๆเย็นๆนะครับ
สบายสบายเย็นเย็นอ่าพี่
มีฝนตกมาเล็กน้อย
อ่า
นะครับทีนี้ผมอยากถามป๋าหุยนิดนึงว่ารถยนต์สามคันนี้ครับเป็นมายังไงบ้างถึงได้มาตกแต่งที่ทางสำนักแต่งของของป๋าทางนี้ครับ
อ๋อ
ครับผม
คือทางนี้เนี่ยนะก็คือ พ่อค้าทางลาวเนี่ยก็ได้ซื้อมา
ครับผม ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ซื้อมาก็ส่วนมากมันจะเป็นรถที่ใช้ในอเมริกา
ครับผม
จะเป็นออฟโรดใหญ่
ครับผม
ตอนนี้อย่างฟอร์ด สองร้อยห้าสิบ เอฟ
ครับ
นะทั้งสองคัน
ครับผม
ตอนนี้คันสีดำเนี่ย ก็เป็นฟอร์ดที่ ฮาร์เลย์เดวินสันเป็นคน modify
อืม เอฟ สองห้าศูนย์
นะเอฟสองห้าศูนย์
ใช่ไหมครับ ครับผม
ฮาร์เลย์ร้อยห้าปีเขา
ครับผม
modify ขึ้นมา
ครับ
เสร็จแล้วก็คุณ อ่าคุณตรงนะ
ครับผม
ที่ร้านไอ้เหรียญชัย
ครับ
โลหะกิจก็เป็นคนซื้อมา
ครับ
แล้วก็มาให้ผมแต่ง
ครับผม
ผมก็ได้สั่งไอ้ชุดแต่งของโปรคอม
ครับผมเป็นช่วงล่างโปโปคอมครับผม
นะฮะ ช่วงล่างโปรคอมนะฮะสูงหกนิ้ว
ครับผม
โช้คอัพก็ใช้อามาด้า
ครับผม
เอ็กทีมก็เป็นโช้คอัพซับแทงทั้งหมด
ซับแทง ทั้งหมดกี่ต้นครับรอบคัน
แปดแปดต้นครับ
แปดต้นครับผม
สองต้นต่อหนึ่งล้อ
ครับผมอืม
เสร็จแล้วก็ สมรรถภาพก็โอเคอะ
ครับผม
แต่ว่าเบรกไม่ค่อยจะอยู่เพราะยางใหญ่
ยางมันใหญ่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เลยต้องสั่งไอ้เบรกหก pot มา
ครับผมโอ้โหเพื่อที่จะหยุดล้อใหญ่ๆอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม ใช่
นะครับทีนี้ผมจะถามย้อนกลับไปนิดนึงครับว่าเฮียฮุยเริ่มต้นมาเล่นออฟโรดเนี่ยครับ
อ่า ครับ
ชื่นชอบออฟโรดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ชื่นชอบออฟโรดก็มารู้สึกจะยี่สิบกว่าปีละ
อืมนะครับสาเหตุที่ชอบเพราะอะไรครับ
ครับ เพราะว่า ออฟโรดเนี่ยไปได้ทุกทางทุกที่ในป่า
ครับผม ครับ ครับผม
ใช่ไหมฮะซึ่งเมื่อก่อนนี้ผมก็ได้แข่งรถลาลี่
อืมเฮียฮุยเป็นนักแข่งด้วย
แล้วก็มา ครับแล้วก็ แข่งกับคุณประจินนะฮะ
ครับผม
แล้วก็มาแข่ง สนามบ้าง
ครับผม
พอแก่แล้วก็รู้สึกว่ามาเล่นออฟโรดรู้สึกจะดี
ครับผม
เพราะว่าได้พักผ่อนไปเที่ยวในป่า
อ๋อใช่ชมธรรมชาติแบบนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ไหมใช่ แล้วก็ซึ่งถ้าเผื่อไม่ใช่ออฟโรดมันก็เข้าลำบาก
ครับผม
อ่าตอนนี้คือเป็นออฟโรดมันก็ไปได้ล่ะ
ครับผม
ทั้งจีนทั้งลาวทั้งเวียดนามทั้งเขมร
ครับ
นะฮะมันไปได้หมด
เรียกได้ว่าเฮียฮุยไปมาหมดแล้วละแวกนั้นทั้งครบหมดเลยที่ไปนี่เอารถพวกนี้ไปด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ไปครับ
โอ้โหอย่างนี้เรียกได้ว่าเอาไปเปิดหูเปิดตาเอาไปโชว์นี่หลายๆคนในประเทศและต่างประเทศนี่อึ้งไปเลยใช่ไหมครับ
ครับเขาก็รู้สึกชอบ
อ๋อ ชอบใช่ไหมครับ
อ่า
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียฮุยมากนะครับที่มาให้ความรู้นะครับขอบคุณมากเลยครับผมแล้วหัวังว่าปีหน้าเฮียฮุยน่าจะเอารถสวยๆงามๆมาโชว์ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับผม
ครับผม ครับขอบคุณคร บสวัสดีครับ ครับแน่นอนครับ
นะครับผมสำหรับวัน
ปีหน้าก็ต้องก็เจอกันใหม่
อ่าเฮียสัญญาแล้วนะว่าเป็นเชฟกับแฮมเมอร์นะ
นะฮะ <laughs>
<laughs> นะครับต้องขอขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับช่วง Meet My Truck นะครับเราก็ได้ทราบไปแล้วนะครับว่าเหล่าเซเลบริตี้เหล่านี้นะครับเขามีรสนิยมในการเลือกใช้รถอย่างไรบ้างนะครับรวมไปถึงเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าเขามีความรักและความชื่นชอบในรถของเขาไม่ใช่เป็นเพียงแค่ของสะสมราคาแพงครับแต่บ่งบอกได้ถึงจิตวิญญาณนะครับของคนที่รักรถเป็นชีวิตจิตใจและช่วงหน้าครับแอนดูยังมีอะไรให้ติดตามชมอีกมากมายเลยทีเดียวครับสักครู่ครับ
Truck TV.